สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมา พาถั่ว ขึ้น เสานะครับ ถั่วนี่ ไม่มีที่ยึดเกาะเขาก็ไปเรื่อยนะครับเพื่อนๆพามาเลยครับ ให้เขายึดเกาะกันเอง นี่ฮะเขาจะได้ขึ้นไปบนเสานะครับ นี่ฮะยาวแล้ว เราไม่ได้มาทำ ค้างให้เขาสักทีนะครับจนเขายาวขนาดนี้เพื่อนๆ <laughs> ทำอีกทีก็โตมากแล้วนะครับ พาถั่วขึ้น ค้างนะครับ ให้ขึ้นค้างสักหน่อยเนาะถั่วเนาะ นะครับ ปักแล้วก็ พาเขาขึ้นเลยครับ อุ๊ยขาด ใจร้ายกับถั่วอีกแล้ว นี่นะครับ พาถั่วขึ้นค้างครับผม นี่ยาวๆอย่างนี้ครับเพื่อนๆ มารวบๆเข้ามาครับ นี่ครับเพื่อน ทางนี้ยาวๆเดี๋ยวตัดเรื่อยๆมาทำขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามเวลาที่มีเนาะ อันไหนขึ้นไม่ทันก็ กินข้างล่างนี่แหละครับ นี่ครับ โอ้ยาวมากแล้วครับเพื่อน ค้างเราไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ถ้าลมพัดแรงๆนี่ก็น่าจะล้มนะครับ ไม่เป็นไรครับ เสร็จแล้วเอาเข้าพันกันครับเดี๋ยวเขาก็ ยอดเขาก็จะเลื้อยขึ้นที่สูงเองเนาะเพื่อนเนาะ ครับเยอะเลย โอเคครับ วันนี้ก็ ทำได้ประมาณ 7-8 หลักนะครับผม และฝั่งนู้นก็อีก 10 หลักนะครับสำหรับพาถั่วขึ้นค้างนะครับ ก็เป็นถั่วค้างเนาะต้องทำค้างให้เขานะครับเขาก็จะได้ทิ้งฝักยาวๆนะครับอวบๆให้เราทานเนาะปุ๋ยก็บำรุงไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็ตามสภาพครับ ปีนี้อากาศร้อนมากนะครับ ตอนนี้ก็ร้อนชื้นดูเหงื่อเราออกอย่างนี้นะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับพาถั่ว ขึ้น ข้างค้าง <laughs> ขึ้นค้างถั่วนะครับผม สวัสดีครับ